นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เครื่องยนต์แบบสูบ V หรือ V-Type Engine เป็นเครื่องยนต์ที่มีการแบ่งเป็นสองแถว ฝาสูบแยกอิสระฝั่งใครฝั่งมัน ข้อดีของเครื่องยนต์แบบบล็อก V คือ ในจำนวน 6 หรือ 8 สูบ จะสั้นกว่าเครื่องยนต์แบบแถวเรียง ทำให้การทำงานของเครื่องยนต์มีความนุ่มนวลราบเรียบมากกว่า สามารถวางในห้องเครื่องได้ง่ายกว่า ส่งผลให้การออกแบบตัวรถทำได้อย่างอิสระ ส่วนใหญ่จะวางทำมุม 60 และ 90 องศาเป็นหลัก แต่ไม่ใช่หลักเกณฑ์ที่ยึดตายตัว ขึ้นอยู่กับการออกแบบของวิศวกรแต่ละค่าย แม้ว่าเครื่องยนต์จะแบ่งเป็นสองแถว แต่ยังใช้ข้อเหวี่ยงเดียวกัน ข้อดีอีกอย่างของเครื่องยนต์ลักษณะนี้คือ ทำให้เครื่องยนต์มีแรงบิดสูงในรอบที่ต่ำกว่า แต่ผู้ผลิตในแถบอเมริกาจะนิยมออกแบบให้ลูกสูบอยู่ตรงข้ามกัน ให้ก้านสูบใช้ข้อเหวี่ยงร่วมกัน หมายถึง ปลายก้านสูบจะยึดบนข้อเหวี่ยงช่องเดียวกัน ส่วนฝั่งยุโรปและญี่ปุ่นนิยมใช้ข้อเหวี่ยงที่แยกออกจากกัน แม้จะวางคู่กันก็ตาม ซึ่งมีนักวิชาการหลายท่านให้ความเห็นว่า แถบอเมริกานั้นเป็นเครื่องยนต์แบบบล็อกวีแท้ๆ ส่วนฝั่งที่ปลายข้อเหวี่ยงแยกกันเรียกว่าเครื่องวีเทียม แต่ขอให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเครื่องยนต์บล็อกวีคือการแบ่งเสื้อสูบออกเป็นสองแถว ส่วนข้อเหวี่ยงจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับวิศวกร ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เรียกว่าเครื่องแบบบล็อกวีเหมือนกัน ในบางค่ายที่ทำเครื่องยนต์บล็อกวีแต่มี 5 สูบก็มี เช่น ค่ายโฟล์คสวาเกน ซึ่งการมองในเชิงวิศวกรรมจะเห็นว่ามันไม่ค่อยสมดุล เพราะฝั่งหนึ่งมี 3 สูบ ฝั่งหนึ่งมี 2 สูบ ซึ่งทำให้ทีมวิศวกรต้องออกแบบชุดเพลาสมดุลเพิ่มเข้ามา ทำให้กลายเป็นการเพิ่มชิ้นส่วนโดยไม่จำเป็น เครื่องยนต์แบบบล็อกวีนั้นสามารถออกแบบให้มีความจุมากๆ เช่น 5,000 ถึง 6,000 ซีซี ที่มีจำนวนกระบอกสูบตั้งแต่ 8 10 หรือ 12 สูบได้ โดยใช้ห้องเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกับการใช้เครื่องยนต์แบบแถวเรียง 6 สูบ เพียงแต่ต้องการความกว้างด้านบนเพิ่มอีกเล็กน้อย เช่น รถจากค่าย BMW Benz ในรุ่นเดียวกัน สามารถวางเครื่องยนต์แบบแถวเรียง 6 สูบ และ V6 หรือขนาดใหญ่แบบ V8 สูบได้สบายๆ ข้อเสียของเครื่องยนต์แบบนี้ก็มีในเรื่องของชิ้นส่วน และความแข็งแรงที่ต้องมีสูงกว่า ส่งผลโดยตรงในเรื่องของต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Car of No นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่